สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดร้านเปิดนะครับ พรุ่งนี้ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์เปิดนะครับ อาทิตย์หน้าหยุด นะครับ อาทิตย์หน้าหยุด นะฮะ ใครจะมาวันจันทร์ถึงวันเสาร์ได้เลยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ23วันนี้วันที่23 23ถึง29มาได้ตามปกตินะครับ30จะหยุดนะฮะ แป๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวสิ้นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ปรับราคากับ Tiida นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ในราคาไม่ถึง 200,000 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับจะมีมิราจ มี City ZX แล้วก็นิสสัน Tiida นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ แล้วมันเป็นรุ่นท็อป นะครับนิสสัน Tiida 1.8G รุ่นท็อปสีบรอนซ์เงินนะครับ ปี 2009 ราคา 198 นะครับ 198,000 บาท ขออนุญาต ไอ้คายมาข้างล่างก่อน พูดไปเคี้ยวไป <laughs> มันไม่เคย <laughs> มันติด <laughs> คายหมากฝรั่งแล้ว ตะกี้ กินข้าวมา เผลอแล้วก็เคี้ยวหมากฝรั่งไง มันลืมคายออกก็เลยลอง ไม่ชิน <laughs> นะฮะ อ้าว กลับมา 198,000 บาท 198,000 บาท เคดีๆฟรีดาวน์กันไปเลย นะ เคดีๆฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ตกค้างว่าอยู่ที่ 4,311 บาท 4,311 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวลองหารเป็นวันดูนะครับ ตกวันละ 143 บาท วันละ 143 บาทนะครับ ถือว่าถูกนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหา คันนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่เล็กนะ นิสสันทีด้านะครับ เป็นรุ่น กลางๆเนาะ นะไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน แต่ไม่เล็กอะ่ะ เราได้เครื่อง 1,800 นะ เป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับ คันนี้นะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ รถมือเดียว นะฮะ รถมือเดียว ไมล์น้อย ประวัติศูนย์ ประวัติดีไม่เคยชน น็อตไม่ขยับนะ บอกเลยว่า ถ้าชอบนะครับ นิสสันนะครับ แล้วมันเป็นรุ่นพี่อย่างทีด้าเนี่ย น่าจัด น่าขับนะครับ นะฮะ ก็มีคันเก่ามาเทิร์นได้นะฮะ หอมไฟตัดหมอกนะครับผม สีบอลเงินสวยๆเลย สภาพดีมากๆนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าใครที่กำลังมองหารถราคา 200,000 เนี่ย แนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะครับ เพราะได้เครื่องใหญ่นะครับ กุญแจรีโมท กระจกพับ ปรับพับไฟฟ้านะฮะ กระจกข้างเนี่ยนะฮะ ติดฟิล์มกันสาดครบนะครับ ไม่ถนัดนะต้องขออภัยด้วยนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เปิด เป็นเบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานเลยนะฮะสวยมากนะครับแอร์เย็น เดินทางไกลสะดวกสบายนะครับ และเครื่องยนต์ ผมว่ามองเครื่อง 1,800 เนี่ยเหยียบสนุกนะกำลังดี นะกระจกเช็ดกระจกให้ก่อนมันแง้มได้ไม่เยอะนะเพราะว่าติด รถจอดชิดกันเยอะนะครับแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ นี่ฮะทำงานได้ดีฮะ สมบูรณ์ นะ ประตูเนี่ยเป็นแบบ keyless ด้วยนะครับ ก็นำกุญแจมาใกล้ก็เปิดได้เลย นะครับเปิดได้เลยนี่ สวยงามฮะผมชอบเบาะเขานะเบาะสวยมากนะครับแล้วก็แอร์ถึงนะแอร์เย็น เนี่ยครับ ทำงานได้ดีลื่น นะครับนี่ดูเบาะสวยงามสวยมากนะครับถ้านิสสันเนี่ย เบาะเขาสวยมากแอร์ถึงครับแอร์เย็นมากนะครับนี่ โอเคเนาะ 198,000 บาทนะลองพิจารณาดูนะครับกับเครื่อง 1,800 นะรุ่นท็อป นะปี 2009 แอร์แบ็ก ABS ครบนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นไฟฟ้านะ นี่ เปิดได้เลยถ้าอันนี้ก็คือถ้ามีกุญแจมาใกล้ๆก็กดปลดล็อกได้เลยนะเปิดได้เลยแล้วก็เป็นปุ่มไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ น็อตไม่ขยับนะรถประวัติศูนย์ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยแต่วันรับรถเนี่ยล้างพ่นเคลือบให้อย่างดีนะครับสำหรับใครที่สนใจก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะแบ่งพับได้60 40นะฮะ ไฟติดนะครับนี่ ดูดีดูดีมากๆนี่ไฟติดนะครับไฟส่องสว่างติด นะครับ นี่ อุปกรณ์แม่แรงนะกุญแจยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ นี่นะครับ สวยงามนี่ดึงพับนะครับนี่ตรงโน้นด้วย นะอันนี้ก็ลองมาดูที่ร้านแล้วก็พับเอานะครับ โช้คค้ำแข็งแรงนะฮะนี่ มีที่บังของด้วยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ เดี๋ยวผมขอเอาแมสก่อนเอาแมสใส่กางเกงก่อน <laughs> เปียกหมดละ นะเอาลงใต้คางนะ ผมพยายามใส่ตลอดเวลาอุ้ยมะนาวหรือมะกรูดเนี่ย ดกจังเลยสวยมาก มะกรูดไหม มะกรูดหรือมะนาว มะนาว <laughs> ชีวิตเขาแล้วผมไอ้ต้นแค่ต้นตะไคร้ผมยังไม่รู้จักอะพี่เอ้ย นะผมนี่อ่อนต่อโลกมากเลยนะ นี่ครับกระจกทำงานได้ดีนะ ลงได้สุด นะครับลงได้สุดนะครับแล้วก็เบาะเนี่ย ผมชอบมากๆนะมันสวยมากนะครับแบ่งพับได้แล้วเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานเนี่ยนะฮะนี่โอ้โหดูดีมาก ชอบนะครับแบบนี้แหละชอบนุ่มๆด้วยเนี่ย นะ อะไรที่นุ่มๆผมชอบ <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวลองมันดึงยังไงนี่มันดึงงี้โอ้เดี๋ยวมันต้องถอดตัวนี้ก่อนเนาะ นะครับ นี่แต่ผมจะลองพับดูเพราะไม่เคยพับเหมือนกัน นี่มันก็ประมาณนี้มั้ง เบื้องต้นประมาณนี้นะแบ่งพับได้นะ เวลาขนของเยอะๆนะครับมีน้องหมาน้องแมวก็สะดวกสบายนะฮะตามนี้ได้เลย นะครับ ก็ปรับจากตรงนี้อึ๊บดันไปได้ผมไม่ถนัดเดี๋ยว อึ๊บ ถ่ายกันสดๆนี่ อุ้ยมันเอ็นได้ด้วยโอ้โหดีนะเนี่ย นี่ ไม่ต้องปรับเท่ากันคือนอนลาบนอนอะไรก็ได้ปรับเอาแล้วแต่ชอบดีอันนี้ดี นั่นดีมากๆนะวางแก้วน้ำ นี่โอ้เดินทางคนนั่งหลังสบายนะผมบอกเลยไม่ใช่แค่คนนั่งหน้านะนี่คุณจะปรับเอนนอนก็ได้ปรับเล่นมือถือก็ได้แล้วแต่ นะครับสะดวกสบายเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน มาดูฝาถังน้ำมันนะเติมได้ถึง E20 เลยนะครับ อาจจะเปื้อน ฝุ่นบ้างนะครับ ฝนตกใส่บ้างนะครับ ฝนสาดเข้ามาบ้างนะครับ มีฝุ่นบ้างนะแต่วันรับรถล้างพ่นเคลือบให้อย่างดีนะแผ่นกันความร้อนนะครับ ตัวน็อต เป็นรถนะครับมือเดียวไมล์น้อยนะครับประวัติดีไม่เคยชนนะครับน็อตไม่ขยับประวัติศูนย์เลยนะฮะ นี่ฮะ ในเครื่อง 1,800 นะครับเติมน้ำมัน E20 ได้นะครับ ถ้าใครที่ชอบขับ140ขึ้นเนี่ยผมว่าโอ้เหยียบสนุกนะแต่ถ้า80 100ก็สบายๆนะ เดินทางไกลหายห่วงนะฮะ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะสำหรับห้องเครื่อง ไม่ไหวละร้อนมากๆไปดูภายในกันต่อเลยนะฮะ กลับมานะฮะ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีแอร์แบ็ก นะฮะ อย่างดีเลยนะครับนี่สวยงาม นิสสันนี่ก็ทำดีนะ ฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ เลขไมล์ 146,000 นะครับรถประวัติศูนย์ทุกระยะเลย นะฮะ เหยียบปุ๊บมาปั๊บนะเครื่อง 1,800 เนี่ยฮะโอ้ยน้ำมันก็จะหมดนะ แล้วที่ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับนี่ นะ ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะฮะ ปรับสูงต่ำไฟหน้าได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ มาสมบูรณ์กระจกข้างออโต้ฝั่งคนขับ นะมีเซ็นทรัลล็อก นี่ นะฮะ ปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับนี่ กุญแจนะครับอึ๊บ เป็น นี่กุญแจสวยมากนะครับสวยมาก เป็นแบบรุ่นใหม่นะ สวยมากนะครับ แล้วเป็นระบบนะครับคันนี้เป็นระบบบิดสตาร์ท engine start นะครับนี่ คือเพียงแค่เอากุญแจเนี่ย ไว้แค่ตัวรถพอนะครับนอกนั้นก็แล้วก็บิดสตาร์ท แบบนี้ นะฮะโอเค ช่องใส่ของ นะเครื่องเสียง FM AM FM 2นะเปลี่ยนคลื่น หรือจะไปเปลี่ยนจอ DVD ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบเลย นะฮะ เนี่ยฮะก็โอเคนะครับนี่ อันนี้เซตคลื่นไว้แล้วก็กดได้นะครับปิด แอร์เย็นฮะ นี่ วางแก้วน้ำ นี่ วางแก้วน้ำปูด้วยพรมกระดุมนะครับ เกียร์ก็ประมาณนี้ขับง่ายครับ นี่ มีเท้าแขนนะครับ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ จุดบุหรี่ ถ้าไม่ใช้ก็ยกขึ้นนะครับเอ้าเบาะมันปรับฝั่งนี้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย นะดีเนาะปรับฝั่ง นี่ฮะ อันนี้ใส่ของได้ไหม เปิดยังไงนี่ใส่ของได้ด้วย <laughs> ก็จึงหนึ่ง ก็พอใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนี่ เท้าแขนได้ใส่ของได้สบาย นะฮะแต่เบาะผมชอบเบาะ นะเบาะสวยดีนะครับ หนังแท้จากโรงงานด้วยนะฮะ อ่ะตามนี้นะครับไฟติดเนาะขออนุญาตปิดเลยแล้วกัน นะ ก็สรุปเลยนะฮะคันนี้เป็น นิสสัน Tiida นะฮะ 1.8G รุ่นท็อปสีบรอนซ์เงินปี 2009 นะฮะรถมือเดียว นะฮะ ในราคา 198,000 บาทนะครับ 198,000 บาทลองพิจารณาดู นะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะตกข้างว่าอยู่ที่ 4,311 บาท 4,311 บาทนะครับผม นะฮะซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลย นะครับตามนี้เนาะ อ่ะไปแล้วฮะ เดี๋ยวจะไปรีวิวอันติดต่อนะครับราคา 200,000 ไปเกือบ 300,000 นะราคาไปปลายเป็นรถขนาดกลางนะครับ CNG แท้จากโรงงานเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกัน นะครับคันนี้ขออนุญาตไปเลยนะครับ สวยน่าขับนะครับนิสสันเขาทำชอบ ผมสังเกตนิสสันเนี่ย นะฮะยิ่งรุ่นพี่เนี่ยหรู นะ ทำภายในสวยงามนะสวยมากๆนะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆนะแล้วก็ราคา ดีด้วยนะครับกับนิสสันทีด้านะฮะนี่ กุญแจอย่างดีเลย ข้างนอกเนี่ยเราก็ ปลดล็อกได้เลยนะครับมาดูก่อน นะแล้วก็ อันนี้คือผมจะล็อกไว้นี่ นี่ล็อกละมันจะติด เปิดไม่ได้ แต่ถ้าเรามากดปุ่มนี้สีดำเลยถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวเราสามารถเปิดได้เลย นี่มันจะปลดอัตโนมัติเห็นไหมฮะ ง่ายๆเวลาถือของหนักเช่นกุญแจอยู่ในกระเป๋า เราก็ปลดได้เลย โอเคตามนี้เนาะ นะฮะสนใจไงก็เบอร์ 0852491987 นะครับกิจนะครับ 0852491987 นะแว่นตาผมไปไหนแล้ว <laughs> นะฮะนี่ กับนิสสันทีด้านะครับรุ่นท็อป